สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลก สวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ครับ ก็มาเจอกันครับในช่องคนขับรถทัวร์ ชาแนล นะครับ ครับตอนเช้านี้ก็อยู่ห้องครับ กับบรรยากาศอากาศเย็นๆนะครับตะเว็นกำลังโผล่ขึ้นนะครับ นะครับ อากาศเริ่มเย็น อากาศเย็นนะครับ อยู่ข้างบ่อปลาคือเก่าล่ะครับ ข้างป่ากล้วยข้างบ่อปลาคือเก่านะครับ นี่นะครับ ก็บรรยากาศที่สดใสแหน่จักหน่อยนะครับ ฝนก็บ่มีแล้ว แต่ว่าอากาศเย็นแล้วครับ นี่ข้าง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 บ่อปลาคือเก่าแล้วครับ ปลาก็หลายครับ เป็นปลาสวายปลาดุกเนาะครับ ก็เลี้ยงปลาเลี้ยงนั่น บรรยากาศจะเช้าครับ ตอนนี้ สดๆ จูบ่อปลาครับนี่ ปลากล้วยปลาหยัง หลายหม่องนะครับ <coughs> นี่ปลาครับท่านได้จับครับ ทางฝั่งคุณจับแล้วนู่น เขาเครื่องสูบน้ำ สูบแห้งแล้วครับคุณ จับแล้วนะครับ แต่ว่าทางนี้ยังนะครับ สามสี่เดือนเขาก็จับเที่ยหนึ่ง สามสี่เดือนเขาก็จับเที่ยหนึ่งนะครับ <coughs> อยู่บ้านนอกคือสิเย็นขนาดเนาะ อยู่ในกรุงเทพนี่ยิ่งเย็นเลยนี่ นี่อยู่กรุงเทพในลาดกระบังครับ ถนนหลวงแพ่งครับนี่ ถ่ายบรรยากาศเช้าๆให้เบิ่งครับนี่ นี่น้ำหมอกมันก็จางแล้วเนาะ ตอนที่แรกโอ้น้ำหมอกขาวกุแล้ว อากาศเย็นแห้งเนาะ ผมก็บ่กล้าออกมาแล้ว อากาศมันเย็นแห้ง อยู่กรุงเทพอากาศเย็นครับนี่ แต่ว่าก็ถือว่าอากาศดีอยู่นะครับ อากาศบ่ร้อน แต่ยามเว็นนี่ร้อนนะครับ ผมขับรถทัวร์นี่ อากาศร้อนร้อนในยามเว็น แต่ยามคืนไคแน่อยู่ อากาศบ่ร้อน อากาศเย็นดี นอนแบบสบายสบายนะ บ่ต้องติดเครื่อง บ่เปลืองน้ำมันปานใดนะครับ ฝั่งพี่ก็เป็นหมู่บ้านครับนี่ ติดกำแพงหมู่บ้านแล้วครับนี่ นี่ก็ต้นบักนาว นี่ห้องเช่า ห้องเช่าที่ผมเช่าอยู่ครับ นี่ ผมก็บ่รู้เว้าเนาะ ก็ทุกหม้องทุกบ่อนเนาะครับพี่น้อง ผมก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่แบบอัตภาพนะครับ จั่งว่าล่ะมาเฮ็ดงานเนาะ หาเงินกลับบ้าน ปีใหม่ก็บ่ได้หยุดนำเขาเดะ ปีใหม่นี่ พู้นล่ะผมว่าผมสิหยุดสงกรานต์พู้นล่ะครับ เพราะว่า โอ้ จัดผ้าป่าก็จัดบ่ได้ดอก ผ้าป่ามัน เขาบ่ให้หยุดงานมันนี่มัน คนที่จัดผ้าป่านี่ต้องมีเวลาอีหลีเดะ เพราะว่ามัน คันบ่มีเวลานี่จัดบ่ได้ดอก กว่าสิไปหากรรมการ กว่าสิไปหาประธาน กว่าสิไปหารองประธาน กว่าสิติดต่อหม้องนั้นหม้องนี้นะครับ มันก็เฮ็ดบ่ได้นะครับ เพราะว่างานมันตอนนี้งานทัวร์จีนมันเข้าหลาย ทัวร์จีนเข้าหลาย ผมอะครับแล่นทัวร์จีนเนาะ ทัวร์จีนเข้าหลายบัดนี้ เขาก็บ่ให้หยุดนะครับ คือผมส่งออกเมื่อคืนนี่ ส่งออกเมื่อวานนี่ มื้อนี้ผมมีงานต่อแล้วนี่ ห้าโมงแลงนี่ ห้าโมงแลงนี่รับสุวรรณภูมิอีกนะครับ บัดนี้มัน มันบ่มีเวลาที่สิไปหากรรมการหารองประธานได้จัดผ้าป่าก็ได้ ทางหมู่บ้านเขาก็ขออยู่ ขอมาให้ซอยทางวัดแหน่ เพราะวัดมันวัดน้อย เอ่อ หมู่บ้านผมเองแหละครับ ทีนี้มัน มันบ่มีเวลาเฮ็ดจั่งใด ก็พูดแล้วคันว่าก่อนเข้าพรรษานั่นอาจสิเบิ่ง เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งว่าก่อนเข้าพรรษาสิได้บ่ เป็นผ้าป่า ผ้าป่านี่มันจัดได้ตลอดปีครับ แต่กฐินนี่จัดได้ปีละเทื่อ นี่แหละครับ ผมก็อยู่นี่นะห้องผมอยู่ตรงนี้แหละ นี่ก็ออกไปนี่ ตรงไปนี่ก็ปากซอย ครับซอยนี่เป็นซอยตันครับ ซอยที่ผมอยู่นี่เป็นซอยตัน แต่ว่าทางกับทาง บ่ดีดอกครับ ห้องเช่าตรงนี้ ทางอิเละเกะกะทางมีแต่หลุมแต่บ่อ ขนาดเขตกรุงเทพเลยบ่พัฒนาเลย ปากซอยแนบสวัสดิ์สองครับนู้นมองเห็นรถแล่นอยู่นู่นนะครับ ปากซอยแนบสวัสดิ์ด้วยนั่น เห็นรถแล่นอยู่นั่น ทางมีแต่หลุมแต่บ่อ ขนาดฝนยิงแล้วเลย หลุมเลิกๆนี่ มันบ่ นี่แหละครับ ชีวิตความเป็นอยู่ของคนขับรถทัวร์ครับนี่ อยู่จั่งซี้แหละครับนี่ห้องเช่า นะครับ มามันบ่มีบ้านเจ้าของเนาะคันมีบ้านเจ้าของมันก็บ่ได้เช่าแล้ว บ้านเจ้าของก็อยู่เทิงแล้วบ้านบ้านเจ้าของบ่ทันมีดอก กลับต่างจังหวัดเที่ยหนึ่งก็ได้ไปอาศัย น้อง ลูกพี่ลูกน้องกันล่ะอยู่ นะครับ พอมากรุงเทพก็มาเช่าห้องอยู่จั่งซี้แหล้วนี่ อันนี้เป็นรถผมนะครับนี่ นี่แหละครับ อยู่จั่งซี้แหล้วอยู่ เนี่ยชีวิตคนขับรถทัวร์ครับ คันอาทิตย์หนึ่งสิได้เข้าห้องเที่ยหนึ่งครับ บ่ได้เข้าทุกมื้อเดะ บ่แม่นว่าเลิกงานนี่ เข้าห้องบ่แม่นนะครับ ทำทัวร์นี่ต้องไปนอนรถกินรถพู้นแหล้วครับ จนจบกรุ๊ปหนึ่งอะ ถึงจะได้กลับบ้าน ครับ อาทิตย์หนึ่งคันงานม้วนหัวแบบ ส่งออกเช้าส่งออก เช้ารับบ่ายจั่งซี้นั่นล่ะบ่ได้เข้าห้องเลย แต่อันนี้ยังได้นอนคืนหนึ่ง ครับจั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อฝาก ซอยสนับสนุนนะครับ ซอยเบิ่งคลิปให้แหน่นะครับซอยกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ นะครับ เพื่อสนับสนุนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ ท้ายคลิปก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆตลอดปี ตลอดไปครับ นี่ก็สิสิ้นปีแล้วอากาศ เย็นๆ จะได้ก็ดูแลสุขภาพ นำเด้อครับ ท้ายคลิปก็ แค่นี้นะครับคลิปนี้ขอ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ